สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีจ้
ับ
ครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
า
Channel Fanboys
เย
วู้ฮู้ซีรีส์เรื่องใหม่
้ แล้วก็เป็นยูริเรื่องแรก
ของ จี เอ็มเอ็ม
เป็น
ที วี
ถูก
แบบเต็ม
เออ
อืม
ตัวเนาะแบบ
อืม
ใช่
ใช่เต็มตัวเรื่องแรก
แบบตัวหลักเลย
อันนี้ก็คือเป็นซีรีส์ที่ประกาศตั้ง ของเป็น line up ของปี สองพันยี่สิบสาม ถูกไหม
สองพันยี่สิบสามใช่
จริงๆแล้วเนาะจริงๆ
ใช่
สองยี่สิบ
แล้วมันเป็น
ใช่ใช่
สาม
line up ของปี
ใช่
สองพันยี่สิบสาม
ยี่สิบสามยี่สิบสามใช่
ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม
เป็นเรื่องสุดท้ายป่ะของปี สองพันยี่สิบสาม ใช่ไหมเนี่ยหมายถึงว่า
เหมือนจะยังอ่ะ
ยังมีอีกเหรอ
เหมือนจะมีอีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
ม
แต่เป็น
อ๋อเรื่อีงเรื่องไอ้นี่ป้าที่ดิวเล่นกับน้องพีมอะออกไปยังวะ
ชาย ชาย ชายเออดิวกับพรีอ่ะใช่่
เออใช
เนาะอ่ะก็ถือว่าเป็นรองสุดท้ายเนาะของสองพันยี่สิบสาม
เออ
นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็คือ ยี่สิบสามจุดห้า องศาที่โลกเอียงนั่นเอง
อื
yes
ม
เออจำไพลอตได้ เป็น
ก็คือเป็น
Milklove
เออน้องมิวกับน้องเลิฟอืม
ใช่ และเธอวันนี้เป็นวันที่ trailer ออกถูกปะ
ใช่
ใช่
โอ้
เท่าไหร่
วันนี้ยี่สิบสามไหมจ๊ะ
ยี่สิบสามพอด
เขาคิดเขาคิดีมาแล้วแล้วออกตอนห้าโมงป้ารู้สึก
อ๋อ
ใช่เหมือน
อ๋อเห
ใช่
เหมือนจะห้าโมงใช่
รอเออยี่สิบสามตอนห้าโมงเอ้ยน่ารักมาก
น่ารัก
เขาคิดมาแล้วไงถึงบอกว่าเขาคิดมาแล้ว
อืมเมื่อตอนสักสามทุ่มไงคุณฝนยังไลฟ์อยู่เลยกับ ไลฟ์ไอจีอยู่อ่ะ
ใช
เอาเหรอพี่
อื่ม
เออกับน้องมิไอเออน้องมิ้วกับน้องเลิฟอ่ะ
อืม
มิวเหรอ
อืมหุยน่า
เออ
แต่วันนี้ฉันก็ว่าวันนี้ตอนบ่ายๆในบอร์ดแคสต์อะ
ดูน่าดู
ที่ฝนถาม วันนี้วันที่เท่าไหร่
อืม
ฉันก็ถามทำไมนะเพราะมันยี่สิบสาม
ทำไมคุณเข้าไปอยู่ในบอร์ดบอร์ดแคสอะตอนบ่ายไม่ทำงานเหรอ
ฉันทำแต่ฉันก็เปิดไว้
อ๋อ
อ๋อ
<laughs>
ไม่ใช่หรอกงานนะกองไปข้างนู้น
แล้วก็บอกอ๋อพอสักพักหนึ่งมีประกาศ
ไถอ่ะตลอดเวลา
<laughs>
ฉัน multitask function จ้ะ
อ่ะ จ้าทำดีเจะจูทำดีจะทำดีซึ่งไหนๆวันนี้
อืม ทำจริง
trailer มาแล้วเราไปดูกันเลยไหม
ไปจ้า
ได้
จ้ะ
อ่ะ
ฉันชื่อองศา ฉันคือเด็กต่างจังหวัดที่ต้องย้ายมาเรียนที่กรุงเทพ
เฮ้ย
ฉันกำลังย้ายเข้ามาอยู่ในจักรวาลที่ฉันไม่รู้จัก
ไงน้อง
หืม
ว้าว
เรื่องไอ้น้องเหรอ
แล้วฉันก็ได้เจอกับศูนย์กลางของจักรวาลนี้
อุ้ย
เธอคือซัน
โอ้ย
โหน่ารักมากอะ
ดวงอาทิตย์ของจักรวาล
อุ้ยน่ารักจัง
ตัวจริง damage แรงกว่าในรูปอีกอะ
เอาเป็นโรค ไงเด็กเนาะ
<laughs>
เอา
เราซันนะ เธอชื่ออะไรหรอ
กัน
เราชื่อองศานะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะ องศา
ตัวจริง น่ารักกว่าในรูปอีก
อ๋อเป็นเด็กเนิร์ดนะใช่ไหม
เมื่อโลกอ๋อเป็นอิน
โอเวอร์
introvert เหรอ
ซันเป็นคนดังประจำโรงเรียนเอสตาร์ ฉันแอบติดตามเธอมาตลอด
ดันฟอร์มา เว้ย
องศาเกิดวันอะไรจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
เราเกิดวันอังคารอะ
รอดยาก
ความซวยเป็นจิตปรุงแต่ง
อุ้ย
เอ้ยเฮ้ยองศา ขี้นกอ่ะ
สิ่งที่องศาทำวันนี้โคตรเท่เลย
จริงปะ เวลาซันยิ้มทีไรเราทำอะไรไม่ถูกเลยอะ
จีบปะเนี่ย
ดอกไม้สวยๆมันก็เหมาะกับคนสวยๆแบบน้ององศาค่ะ
พี่ต้นจะจีบองศาจริงๆเหรอคะ
เอาเป็นว่าน้ององศาเนี่ยเป็นคนพิเศษของพี่ต้นละกัน
องศาเล่นบาสไม่เป็นแน่ๆเลยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราสอนเอง
เว้ย
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าหัวใจของคนเรา มันจะเต้นแรงได้ขนาดนี้
ทำไมเป็นแบบนี้นะ
อยู่ๆก็เพลอไปรัก
แล้วแกกับซันได้ยังไง
ชอบกันรู้สึกดีต่อกันแต่ว่าไม่ได้เป็นแฟนกันโอ้แล้วนี่มันสถานะอะไรกันเนี่ย
เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไง
เหรอ
ถ้าเราบอกความจริงกับซันว่าเราคือเอิร์ธซันก็จะผิดหวังที่เราไม่ใช่ผู้ชายเหมือนที่ซันเข้าใจ
มนุษย์ชอบซันจริงๆไหม ถ้าชอบจริง นี่คือโอกาสที่มนุษย์จะบอกความจริงกับซัน
ฮะ
ชีวิตเอเลี่ยน
วิวเป็นเอเลี่ยนเหรอ
เราชอบซันนะ เรามาเป็นแฟนกันไหม
ว้ายเฮ้ย makeover เหรอ
เออ
เวลาเราโกรธอะเราน่ากลัวมากเลยนะ อย่างนี้แปลว่า
น่ากลัว
เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ เอเลี่ยน
เฮ้ยเหมือน อี ที เหรอ
แล้วองศาดีใจไหม
ให้เราได้รักกัน
อ๋อ แสดงว่ามีสองคู่ใช่ไหมทางนั้นน่ะ
โลกเอียงเหรอ
ใช่
อืม ก็องศามันได้อะ
อ๋อ
เอียงบ่อยๆก็ดีเหมือนกันนะ
องศามันพอดี
อาจเพราะว่าโลกมันเอียงมัน
ติดตามชม ยี่สิบสามจุดห้า องศาที่โลกเอียงทุกวันศุกร์เวลา
เพลงก็น่า รักว่ะ
สองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า รับชมย้อนหลังแบบ uncut ที่แรกทาง Netflix เวลา สามทุ่มครึ่ง ออกอากาศตอนแรก แปด มีนาคมนี้
ฉันเป็นโลกของเธอบ้างได้ไหม ให้เราได้รักกัน
เฮ้ยน่ารัก
เก๋น่ารักมาก
น่ารักน่ารัก
อมยิ้มตลอด trailer เลยว่ะ
เอ อจริง
เออ
เขินนะเขินอยู่นะจริงนะ
เธอ
อืม
คือมันน่ารักกันน้องมันเล่นออกมาน่ารักกันด้วย
เออ
เราเลยน่ารักมาก
อืม
แล้วดูบุคลิกชัดเนาะทั้งสี่ตัวละครเลยอ่ะ
ใช่
อืม
ที่ที่เราเห็นออกมามีทั้ง Milklove แล้วก็วิวจูนใช่ป่ะ
ใช่
วิวจูนเป็นคู่ป่ะ
น่าจะคู่กันเหมือนกันนะ
ก็น่าจะคู่นะ คู่รองเงี้ย
น่าจะเป็นคู่รอง
อืม
เอ๊ะหรือเป็นเพื่อนกันเฉยๆเพราะว่าเขาใช้ อี ที
เออ อย่างเงี้ย
เพราะว่าตัวตัวของวิวอ่ะเขามาในแบบว่า
เป็นอีที
เหมือนจะเป็นเออมนุษย์ต่างดาวเนอะ
เป็นเป็นอีทีเหรอ
แล้วเรียก
ไม่หรอก
เรียกว่ามนุษย์อ่ะเรียกว่ามนุษย์
เรียกมนุษย์มนุษย์
น่ารักอ่ะน่ารักมาก
เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบอีทีเขาเรียกอะไรนะชอบมนุษย์ต่างดาวหรือ่
ใช
อ๋
เปล่าอะไรอย่างงี้
ผี
เออ
อ
ผลัก
เออ
ไม่แล้วเขาเป็นอีทีแล้วก็มีอะไรนะมีซัน
มีซาน
มีองศาอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
องศาแล้วอ๋อคือองศาใช้ชื่อใน
ใช้ชื่อในน่าจะไอจีว่า
อะไรนะ ในโซเชียลเหรอ
เออว่าเออ
ว่าเป็นเอิร์ธใช่ไหมแล้วก็เป็นแล้วก็แบบเหมือนทำเป็นผู้ชายปะ
อ๋อ
เหมือน
ใช่ปะ
อ๋อเห
คุยมาหรืออาจจะไม่
อะไรอย่างนั้น
รอ
ได้บอกเพศกันมั้งตอนคุย ตอนคุยกันแบบผ่านโซเชียลอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ๋อเออเออเออ
อืม
อืม
แต่ใช้ชื่อเอิร์ธไง
อืม
อืมมันก็ดูเป็นผู้ชายเราดู masculine เนาะชื่อเอิร์ธ
เออมันก็ดูชื่อชื่อมันก็ชื่อแสดงความเป็นผู้ชายไปนิดนึงไงชื่ออะไรอย่าง
เออใช่
อืมเฮ้ยแต่เรื่องออกมาน่ารักมากเลยนะเธอ
งี้
อืม
มาก มันมี
อืม
มันดูมีความแบบมัธยมวัยใสแล้วแบบ
ความ
สดใส
น้องเลิฟก็ออกมาคือแบบพอเล่นออกมาแล้วดูดิ
ตอน
โอ
เออ้
โลกสว่างอะเป็นคนทำให้โลกสว่าง
ตอนแรก
อย่างเงี้ย
จริงๆเนาะ
เออ
คือมันน่ารักอยู่มันน่ารักอยู่ในตัวมากอยู่แล้วไงน้องเลิฟอ่ะ
จริง
ใช่
เออ
คนที่มันเป็นเด็กผู้หญิงที่มันดูยังไงมันก็น่ารักอ่ะ
เราก็ไม่โตจ้ะ
เออ
เออ
เราไม่ได้
คือเห็น
ใช่
มีแค่
ป่ะตอนก่อนหน้านี้เรื่องที่นางที่น้องเล่นเรื่องไอ้โฮมสคูลอ่ะ
โฮมสกูล
ที่นางเล่นแบบมีมีลายนิดนึงอ่ะจำได้
อืมอืม
เออเออ
ป่ะมี มีช่วงหนึ่งที่ที่ออกอ่ะคือมันยังร้ายยังไงยังดูก็ยังดูน่าให้อภัยอ่ะนึกออกป่ะ
อืม
แต่ตอนนั้นก็หยุ่มเราเราก็หยุ่มชีแรงเหมือนกันนะ
เออ เออแต่เราก็อยู่อยู่
โอ้
<laughs> แต่
อ่าแล้วคู่จูนวิว
มิว ชอบมิวเล่นน่ะ ดูโกะ
มิ
ดู
กะดู
วมิวเล่น
แล้วนะ
มิวเล่นได้เป็นแบบเขาเรียกอะไรมันมันเออ
ดูโกะอ่ะ ใช่ปะ เบอะบ้าเหรอ
เออเออโบ๊ะบะโบ๊ะบะ
โกโก้หน่อยแต่แบบ บางทีมันมีความรู้สึกว่า
คือน่าจะเป็นแบบเด็กเรียนที่แว่นหนาๆใช่ป่ะ
เนิร์ด
introvert introvert ที่โหวกเวกอ่ะ
เออ แต่ฉันดูแล้วนึกถึงเตตะวัน
<laughs> จริง
อีจังหวะชูตบาสเหรอเตตะวันแน่นอน
มีจังหวะที่แบบใดๆแบบว่าโกโก้อะเออ
อืม อืม
ก็ไม่แน่นะน้องน้องหมิวอาจจะไป
น่ารักมาก
ต้นแบบมีต้นแบบมาจากเตตะวันก็ได้นะ
<laughs>
<laughs> มาเล่น
มันก็ไม่ได้
พาดพิงเหรอ
บอล
มีแค่นี้นะ
พาดพิงเหรอ
มันไม่ได้มีแค่นี้นะมีน้องฟอร์ดอีก
ก็มีจูนมิวไง
มีฟอร์ดมี
ตอนแรกอะนึกว่าเหตุการณ์มันเกิดในโรงเรียนหญิงล้วนเนาะตอนแรกอะแล้ว
อืม
เออ
ทีนี้อ้าว
อืม
แต่เป็นโรงเรียนสหจ้ะ
อยู่ๆก็มีฟอร์ดโผล่มาแล้วก็มีเจเจโผล่มาใช่ป่ะ
ใช
อืม่
เจเจหรือเอเจอ่ะฉัน
อ๋อนี่
แยกไม่ออก
ไม่รู้ว่าสองคนนี้แหละสักคนหนึ่ง
<laughs> ผลักก็อาจจะผลักกันมาเล่นก็ได้เธอ
เออเขาผัดกันมาเล่นเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาแลกตัวกันมา
เออ
แต่ฟอร์ดเล่นเนี่ยฉันคาดหวังเอานะว่าจะต้องมีเพลงประกอบนะ
อืมเออแต่เพลงประกอบเมื่อกี้ที่ได้ยินเป็นเพลงของน้องผู้หญิงร้องนี่
แต่เมื่อกี้เสียงเพลงประกอบเป็นผู้หญิงนี่
ผู้หญิงแต่มันจะน่าจะมีอีกเพลงอื่นอีกไง
เออ อ๋อหมายถึงมีเพลง
อ๋อ
อืม
อื่นๆใช่ไหม
เออ
แล้วก็พี่ก๊อฟเป็นครูเหรอ
พี่กับ
ใช่
เป็นครูหรือเป็น หมอดู
พี่ก๊อฟเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียน
อุ้ยตาย
ก็คือ
ยากอฟไหม
ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบปีที่แล้วอย่างนี้นะ
<laughs> ใช่
ไม่ใช่จ้า พี่ก๊อฟเป็นเจ้าของที่ดินที่ให้ก่อสร้างโรงเรียน
ที่บริจาคเหรอ
วาย
ที่บริจาคให้สร้างโรงเรียนเหรอ
พูดเล่นนะครับพี่ก๊อฟ
พี่ก๊อฟ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพวกมึง ด่าใต้คลิปได้นะ
แล้วอ่าใน trailer เรายังไม่รู้เนาะว่ามีนักแสดงคนอื่นอีกไหมเนาะที่จะ
เออ
แต่ว่าจะเข้ามาจับหรือรับเชิญอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แน่นะอาจจะเซอร์ไพรส์แบบว่าใดๆมาก็ได้ต้องรอติดตามนะจ๊ะ
แต่หนึ่งเรื่องที่เจ๊จุกเบาใจได้
นั่นคือ
น้องจูนเป็นคนดีเรื่องนี้
เออ ไม่ต้องเดาเลยเรื่องนี้
ฉันขอยังไม่ปักได้ไหม
เอาอีกแล้วเหรอ
ยัง
เอาอีกแล้ว
ฉันปักทีไรฉันพลาดทุกที
เอาเป็นบอกว่ามองโลกในแง่ร้ายไว้ก่อน
เออฉันขอแบบอืม
เธอจะไม่ให้โอกาสน้องจูนเธอเลยเหรอ
เขาอุตส่าห์เขาอุตส่าห์มาเล่นเป็นคู่กันแล้วนะ
นี่นึกก่อน
เออ
กับวิวอ่ะยังอุตส่าห์จะไป อยู่
เธอคิดว่าเขาจะร้ายในแบบไหนเหรอ
อีกเหรอ
จิกหัว
เฮ้ยแต่ว่าสองคน
อย่างนี้เหรอ
นี้เคมีเขาดีตั้งแต่เรื่องไอ้หนังรักเรื่องที่แล้วแล้วนะจำได้ป่ะ
ใช่
อืม
เราแอบกรี๊ดมาตั้งแต่ ten Years แล้วนะคู่เนี้ย
เออแบบว่าพอเห็นเขาเข้าซีนด้วยกันแล้วมันดูแบบเคมีมันได้แบบ
มันได้
เกลียดที่หน้ากันแต่ต้องมาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเห็นปะ
อืม
จากเรื่องนู้นน่ะ
เออ
ดู
เออ
หรือเพราะอย่างนี้ด้วย
แล้วก็
เนาะ
หรือเปล่าเลยพี่ฝนก็เลยเรียกมาซะเลย
เป็นไปได้
ต่อ
ก็ไม่แน่
เรียกมาซะเลย
ยอดเลยต่อยอด
ต่อยอดต่อยอดก็
เนาะอ่ะ เริ่มเมื่อไหร่นะเขาเริ่มมาตอนแรกเมื่อไหร่
วัน
วัน
นะ
ที่แปด
ที่แปด
ทุกวัน
มีน
จ้า
ศุกร์ไปแล้ว
า
อุ้ยศุกร์แห่งชาติยูริเธอ
วันที่แปด
เฮ้ยเออว่ะ
เออ
ก็คือเออก็คืออีกสองสัปดาห์เนาะ
ใช
ใช่
ตอนนั้นเรา
่
แล้ว
ยังแบบสงสัยกันว่าวันศุกร์อะจะเรื่องอะไรจะมาลงแทนเนาะ
อืม
เลิศนั่นคือเรื่องนี้จ้ะแล้วก็รับชมย้อนหลังแบบ uncut ด้วยนะที่ Netflix
ใช
ซึ่ง
่
Netflix
เดี๋ยวพอเป็น
อืม
Netflix เดี๋ยวขอทางช่องเราไปดูช่องทางก่อนว่าเราจะ
<coughs>
react recap กันได้แบบไหนยังไงเนาะ
ไม่ใช่ใช่แล้ว
อืม
โอเคก็วันนี้นะครับสำหรับการที่เรามาดู
ใช่
trailer ด้วยกันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันกับคอนเทนต์อื่นๆของทางช่องต่อไปนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
คร
สวัสดีครั
บั
บ
บ๊าย
ครับ
บาย
บาย